สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หูฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองพบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
ห้วงเวลานี้เนี่ยนะคะท้ายสัปดาห์เนี่ยคือสัปดาห์นี้จะมีวันหยุดยาวถูกไหมคะโดยปกติแล้วเนี่ยหลายคนก็จะวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งเข้าสู่เดือนธันวาคมหลายคนบอกว่าชอบเดือนนี้มากๆเลยเพราะว่ามันมีวันหยุดเนี่ยหลายต่อหลายห้วงด้วยกันเนี่ยนะคะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้อ่ะมันจะถึงเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยแล้วก็ได้หยุดสังสรรค์กับครอบครัวครอบครัวด้วยแต่ปรากฏว่าอาจารย์ดูทิศทางของสัปดาห์นี้เนี่ยค่อนข้างจะเหงาๆนะคะ
เออผมว่าบรรยากาศมันอึมครึม
ค่ะ
นะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องในบ้านเราเนี่ย คือต้องบอกก่อนนะ ว่า เอ่อ ความวิตกกังวล กับการระบาด ของ โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนหรือว่าโอไมครอนเนี่ย มัน มันเป็น ข้อมูลที่เรายังไม่มีความรู้ เชิงประจักษ์เพียงพอที่จะ ที่จะรับมือกับมันด้วยความสบายใจ
ค่ะ
สิ่งที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ ก็คือความรู้ทั้งหมดที่มี ทางด้านระบาดวิทยาทางด้านไวรัสวิทยา แล้วก็เรื่องวัคซีนแล้วก็เรื่องการดูแลถ้าเกิดติด นะ อันนี้เป็นความรู้ที่เราสะสมมาในช่วงประมาณปีเศษๆนะแล้วก็เก็บข้อมูลจากฐานของความรู้นั้น
ค่ะ
แล้วก็ ผลิตมาเป็นมาตรการในการรับมือหลากหลายรูปแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ย ใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง ฉีดวัคซีน ทั้งฉีดวัคซีนแล้วก็มา ฉีดวัคซีนเพิ่มเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า booster dose
ค่ะ
รวมถึงมาตรการการจำกัดการเดินทางหลากหลายรูปแบบ ในแต่ละประเทศ แล้วก็การจำกัดการเดินทางไปมาระหว่างประเทศ เราใช้ฐานความรู้นี้ บนฐานความรู้นี้เนี่ย มันก็ยังมีคำถาม ที่ยังไม่มีคำตอบ ว่าจะรับมือกับ ไวรัสสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนแบบไหน ตอนนี้เท่าที่เราฟังอยู่เนี่ย ลำดับแรกเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะฟังทางองค์การอนามัยโลก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม องค์การอนามัยโลกก็ออกมา ให้ข้อมูลเป็นระยะอาจจะเป็นระบบของความร่วมมือในการให้ข้อมูลข้อมูลอะไรด้วยเนี่ย เราเห็นการขยายตัวหรือว่าการแพร่กระจายลามระบาดเนี่ย ตอนนี้เท่าที่ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกพูดถึงเนี่ยคือ ยี่สิบสาม ประเทศ
อย่างน้อยๆนะคะ ยี่สิบสาม ประเทศค่ะคุณผู้ชม จากห้า
แต่
ใน หก ภูมิภาคด้วยซ้ำไปค่ะ
โอเค คราวนี้จำนวนของผู้ที่ติดเชื้อ ไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยก็ยังไม่แน่นอนตัวเลขที่เราได้ล่าสุดเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าคน แต่เรายังไม่เห็นเรายังไม่รู้ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปการฟักตัวและปรากฏเป็นอาการสำแดงออกมาเนี่ย มันจะมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า อาการเบื้องต้น
ค่ะ
มันก็เหมือนโรคทางเดินหายใจทั่วๆไปอ่ะ
ไข้หวัด
โควิดมันก็เป็นเรื่องของโรคทางเดินหายใจเหมือนกันโควิด สิบเก้าเนี่ยมันก็เป็นโรคทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นอาการมันจะเป็นอาการทับซ้อนกัน
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจเพราะช่วงหน้าหนาวอากาศเปลี่ยนความชื้นเยอะในยุโรปอะไรเงี้ยนะหิมะตกอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็อาจจะเป็นหวัด
ค่ะ
เป็นหวัดมันก็มีอาการของมันว่ามันก็เจ็บคอมันก็มีอาการปอดบงปอดบวมติดเชื้อแต่มันไม่ใช่ไวรัส แล้วก็ไอ้ที่ผ่านมาโควิดมันก็แสดงอาการใกล้เคียงกัน มีไข้ การรับรู้รสอาจจะด้อยลงไป เอ่อแล้วก็เมื่อมันลงไปที่ปอดมันก็มีอาการปอดอักเสบแต่ว่ามันต่อเนื่องไปจน สามารถทำให้เสียชีวิตได้ที่จริงไข้หวัดใหญ่ก็ทำให้เสียชีวิตนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ทำให้เสียชีวิตก็ขึ้นอยู่กับคนยึขึ้นอยู่อะไรด้วย บรรยากาศอันเนี้ย ด้วยข้อมูลที่มีในขณะนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ข้อมูลไม่เพียงพอที่จะวินิจฉัยอย่างน้อยๆในสามเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่ง สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนหรือว่าโอไมครอนเนี่ย มันจะลามระบาดแล้วเข้ามาทดแทน สายพันธุ์เดลต้าสมบูรณ์แบบไหม
เดลต้า
ตรงนี้ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องดูติดตามมอนิเตอร์เพราะว่า ในการที่จะตรวจว่าเป็นสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมันก็คงจะต้องตรวจลึกลงไปอีก
ใช่ค่ะ
ในแง่ของการวัดผลในแง่ของการตรวจดูอะไรต่ออะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นจำนวนตัวนี้มันจำนวนที่รายงานเนี่ยน่าจะต่ำกว่าความเป็นจริง
ซึ่งที่เขาตรวจมันเป็นการแค่สุ่มตรวจด้วยซ้ำไปค่ะ
อ่าใช่แล้วมันแล้วมันต่ำกว่าความเป็นจริงนะ แล้วอย่างบางประเทศเนี่ยเอ่ออย่างในแอฟริกาใต้ซึ่งตอนนี้ เอ่อเขามีทั้งหมดเก้าจังหวัดหรือสิบจังหวัดเนี่ยมันห้าหรือหกจังหวัดแล้วที่ว่ามัน
คือ ห้า จาก เก้าแล้วค่ะอาจารย์คะที่พบผู้ติดเชื้อเนี่ย
เออห้าก็ค่อน ค่อนค่อนประเทศละค่อนประเทศละแต่ว่าถ้าเกิดว่าจริงๆพื้นที่ของแอฟริกาใต้เนี่ย
ค่ะ
มันกระจายนะ พื้นที่มันกว้าง แต่ว่าในเขตเมืองอาจจะมีเมืองใหญ่ๆที่ว่าคนเยอะๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่เคปทาวน์ไม่ว่าจะเป็นที่โยฮันเนสเบิร์กเนี้ยอาจจะเข้มข้นลักษณะการใช้ชีวิตของคนผิวสีที่อยู่นอกเมืองนะอย่างผมเคยไปที่ที่เคปทาวน์เนี่ย คือในเคปทาวน์เนี่ยหลวมๆแต่ถ้าเกิดเป็นชุมชนข้างนอกซึ่งเขาอยู่กันเป็นของคนผิวสีเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียกว่าเอ่อเป็นชุมชนแออัดเลย
ค่ะ อืม
นะในโจฮันเนสเบิร์กก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
นะส่วนในเปรตอเรียซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างกระจายนะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะแพร่อะไรต่ออะไรเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูง
แล้วคือคนที่นั่นเนี่ยก็ยังได้รับวัคซีนปริมาณที่น้อยอยู่
อ่า โอเคอ่ะประเด็นที่สอง
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือว่า เรายังไม่รู้ว่า วัคซีนที่เรามีอยู่ในขณะนี้เนี่ย สามารถ ที่จะรับมือ เอ่อกับสายพันธุ์โอมิครอน ได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
นะ คือถ้ามันกระจายเป็นวงกว้าง อย่างที่เคยเกิดเกิดขึ้นกับเดลต้า แล้วก็ที่เอ่อเอ่อเอ่ออะไรล่ะ
อัลฟาเหรอคะ
เอ่อที่เป็นกระจายอย่างตอนนั้นเนี่ยนะพอมาถึงตอนนี้เราไม่รู้ว่า วัคซีนที่ฉีดอยู่เนี่ยจะรับมือกับอันนี้ได้หรือเปล่า
ครอบคลุมไหม
เอ่อครอบคลุมไหมเพราะฉะนั้นบนความไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ย มันก็จะต้องหาข้อมูลหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยบางอย่างออกมาที่เป็นไกด์ไลน์ที่จะให้ทำ แต่ในขณะนี้ทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดนะก็คือใช้ความรู้เดิมเนี่ยมาปรับใช้กับการจะรับมือกับโอไมครอนอย่างบ้านเรานะ วันนี้ผมฟังท่านนายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ค่ะ
ฟังจากเสียงที่ท่านพูดเนี่ย คล้ายๆกับว่า ในระหว่างที่มันมีความไม่แน่นอนนี่ก็ต้องขอความร่วมมือนั่นก็อันหนึ่ง อันที่สองเนี่ยกิจกรรมที่เกิดความเสี่ยงเช่นภาคบันเทิงสถานบริการ อาจจะต้อง ปิดต่อ
เออ
หรือว่ายืดเวลาออกไป
ค่ะ
เพื่อดูความชัดเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณประยุทธ์ว่าไง
คือวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ ท่านขออภัยเลยแหละ เขาบอกว่าต้องขออภัยในหลายอย่างที่คิดว่าจะทำได้
เออ
แต่พอมันมีเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเนี่ยนะคะ ที่มีความรุนแรงเข้ามา อันนี้ต้องมีมาตรการรองรับ
อือฮึ
ถึงแม้ว่าในไทยเราเนี่ยจะยังไม่พบเชื้อสายพันธุ์นี้ก็ตามแต่เนี่ยนะคะ
อือฮึอือฮึ
และนอกเหนือจากนี้ท่านก็บอกว่าสำหรับเรื่องของมาตรการการเปิดประเทศ แล้วก็คลายล็อกให้กับผู้ประกอบการ อาจจะต้องเลื่อนออกไปบ้าง
โอเค
ก็ขอให้มีความเห็นใจถึงส่วนรวมนั่นแหละประมาณนั้น
โอเค
หลังจากนี้ต้องพิจารณาเป็นรายเดือน โดยฟังความเห็นจากแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ
อาจจะอาจจะมีเพิ่มเติมอย่างนี้ พรุ่งนี้จะมีการประชุม
ของสบส
คณะกรรมการของสบค ก็อาจจะ
ของสบสค่ะอาจารย์
สบสหรือขอสบค
สบส
สบสนะ
เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ
โอเคอ่ะก็อาจจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติม
ค่ะ
นะแต่ว่าการติดตามสถานการณ์ก็อย่างที่บอกละอันนี้นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะ
แต่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีย้ำชัดนะอาจารย์นะเขาบอกว่าจะยังไม่ใช้ยาแรงหรือปิดประเทศหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์นี้เนี่ยนะคะ
อืม
เพราะว่าก็ต้องมองหลายด้านทั้งการท่องเที่ยวด้วยเศรษฐกิจด้วยสาธารณสุขด้วย
คือ เคยจริงๆผมก็เคยพูดไปแล้วว่า เอ่อการเปิดประเทศรอบนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลทำได้ จะไม่มีการล็อกดาวน์ใหม่ คือถ้าล็อกดาวน์อีกทีนึงเนี่ย คนที่ลุกขึ้นมาพอขยับแข้งขยับขาได้ขยับตัวได้เนี่ยแล้วต้องถูกถีบให้ล้มคว่ำอีกรอบเนี่ย
ค่ะ
รอบนี้คงนอนสนิทอ่ะคือผมว่าไม่ฟื้นแล้วล่ะอย่างนี้คงลำบาก
ค่ะ เหมือนกับนักวิเคราะห์หลายต่อหลายท่านก็บอกเช่นเดียวกัน
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราสนใจก็คือว่าการ follow คนที่เดินทางเข้ามา จากแปดประเทศที่เราขึ้นลิสต์
ค่ะ
ว่า มีความเสี่ยงสูง
ค่ะ
แล้วก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาค ในทวีปแอฟริกาและประเทศอื่นด้วยเนี่ย
ค่ะ
ว่า คนที่เข้ามาทั้งหมด
มีเท่าไหร่ด้วยกัน
มีเท่าไหร่แล้วก็ ตกค้างอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า เราไปตามดูเขาแล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาเป็นยังไงกันบ้าง
คือในหลายส่วนวันนี้ข้อมูลก็ค่อนข้างที่จะสับสนเหมือนกันนะคะ ในแง่มุมของตัวเลข เอาฟังจากที่คุณหมอเฉวตสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพท่านแถลงเนี่ยนะคะ
อืม
บอกว่าจำนวนผู้ที่เดินทางจากทวีปแอฟริกาเข้ามาในไทยค่ะอาจารย์คะ
อืม
แล้วยังคงค้างอยู่ในไทยรวมๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ
โอเค
ก็แบ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจาก แปด ประเทศ อันนี้มีจำนวนเนี่ย สามร้อยสามสิบ รายคือที่เข้ามาตั้งแต่ช่วงวันที่
โอเค
สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน
อือฮึ
และอีกกลุ่มหนึ่งเขาแบ่งออกเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ หรือว่าประเทศอื่นๆในทวีปแอฟริกานั่นแหละที่นอกเหนือจาก
อืม
แปด ประเทศนั้นตรงจำนวนนี้มีอีกสักประมาณ
อือฮึอือฮึ
สี่ร้อยห้าสิบสอง รายด้วยกันค่ะ
เอ่อที่คุณนุ่นสรุปเป็นตัวเลขเจ็ดร้อยกว่ารายเนี่ยเขายังอยู่ในประเทศไทยสักกี่มากน้อย
คือตอนนี้เนี่ยยังค้าง เจ็ดร้อย กว่ารายเนี่ยคืออยู่ในไทยค่ะอาจารย์คะ
โอ้
คือถ้าฟังจากตม.เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะมาจากแอฟริกาเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนด้วยกัน แล้วตอนแรกที่เขาติดตามตัวได้เนี่ยมี
โอ้
สี่สิบหก คน และในจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าแบ่งออกเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยอยู่สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็เป็นประเทศกลุ่มแอฟริกาที่ไม่ได้อยู่ในประเทศที่เสี่ยงสูงเนี่ยนะคะอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยสิ่งที่ เราจะต้องลุ้นกันนะ
ค่ะ
ก็คือว่า จะมีรายงานการติดเชื้อ ของผู้ที่เดินทางเข้ามา จากข้างนอกเข้ามาในราชอาณาจักร แล้วพบว่ามีการติดเชื้อจากไวรัสสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเนี่ยเมื่อไหร่
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้จะเป็นจุดตัด จะเป็นจุดที่เรียกว่า จะนำไปสู่การตัดสินใจในเชิงนโยบายในเชิงการออกมาตรการ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดละ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะ คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้นะคะรายการฟังหูไว้หูของเรายังมีช่วงของถามมาต่อไปที่เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านสามารถส่งคำถามเข้ามาเพื่อถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์ได้นะคะโดยช่องทางในการส่งคำถามค่ะ ไลน์ ไอ ดี แอท ทู อี เอส นั่นเองและทางทีมงานก็จะคัดเลือกผู้โชคดีเนี่ยนะคะที่ส่งคำถามกันเข้ามาเพื่อรับมอบของที่ระลึกจากบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยนั่นเองค่ะวันนี้เราดูตัวเลขรายงานของผู้ติดเชื้อกันหน่อยค่ะอาจารย์คะวันนี้ที่รายงานออกมาเนี่ย
ดีครับ
สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะสามสิบสามรายตอนนี้ยอดสะสมของผู้เสียชีวิตในไทยอยู่ที่
อืม
สองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายด้วยกัน
อืม
แล้วที่รักษาตัวอยู่ยอดก็คือ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่ารายเป็นผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า รายใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยสี่สิบหก รายค่ะ อันนี้คือภาพรวม
คือในแง่ของ เอ่อตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ ตัวเลขคนที่ครองเตียงอยู่ ตัวเลขคนที่อาการหนัก แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ในแง่ของทางฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยก็ถือว่าสบายๆด้วยจำนวนผู้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษในระดับนี้เนี่ย
ค่ะ
คือขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขไทยเราโอเคแน่นอน
ค่ะ
อันนี้ผมขอพูดต่อนิดนึงนะเอ่อเรื่องของของเอ่อก่อนที่จะไปดูเรื่อง เอ่อเอ่อตัวเลขของคนที่เราจะต้องจับตาเป็นพิเศษเพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ
คือขณะนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า คือทางทางสากลนะ ทางต่างประเทศเนี่ย เอ่อทาง เอ่อผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกเนี่ย เขาค่อนข้างเป็นห่วง
เป็นห่วงเรื่องอะไรคะ
คือเรื่องการรับมือแบบ เหวี่ยงแห แบบเป็นมาตรการทั่วไปอย่างที่ออกเนี่ยห้ามเดินทางไปมาระหว่างประเทศหรืออะไรต่อมีอะไรนี้เนี่ย
ที่แต่ละประเทศทำทำกันใช่ไหมคะ
ใช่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 
อิสราเอลญี่ปุ่นนี่เขาไม่ให้นักต่างนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปเลย
คืออันนี้เนี่ยคือ มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันต้องสร้างสร้าง สร้างความทุกข์เป็นอุปสรรคสำหรับการใช้ชีวิตเนี่ย แต่ที่สำคัญที่ที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่เขาเป็นห่วง เขาห่วงว่า ถ้าหากว่าไปกีดกันกันแบบนี้เนี่ย แต่ละประเทศ ที่เขามีผู้ ติดเชื้อเนี่ย เขาอาจจะไม่วิลลิ่ง
ค่ะ
ไม่ยินดีที่จะรายงานเพราะเขากลัวการต่อต้านจากคนอื่น
อื
เนี่ยอันเนี้ยซึ่งซึ่งผมคิดว่าที่เขาพูดก็มีพอยต์ดีเหมือนกันว่าเออบางทีเราก็มองแต่ในแง่ของเรานะ
ม ค่ะ
อย่างสมมติเนี่ยเอาผมยกตัวอย่างอะ อย่างเราสมมติตรวจเจอ โอไมครอน
ค่ะ
สายพันธุ์ใหม่เนี่ย คงจะต้องคิดหนักเหมือนกันนะ
ค่ะ
ว่า จะบริหารจัดการข่าวสารแบบนี้ยังไง ในระหว่างที่เรากำลังเปิดประเทศ รับนักท่องเที่ยวเข้ามาออกแบบอย่างดีเลยนะ แบบเอ่อเข้ามาแบบ test and go นะเข้ามาแบบ sandbox นะเข้ามาแบบเอ่อเป็นประเทศอื่นดูแลอย่างนี้นะเรามีระบบมอนิเตอร์อะไรเงี้ย
แซนด์บ็อกซ์
เราก็พยายามจะเชียร์ให้เขามาประเทศเราโดยที่เราก็คิดว่าเราพร้อมที่จะรับเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันมีข่าว
โปรโมท
ว่ามีคนติดเชื้อ
ค่ะ
แล้วยังไงจะบริหารจัดการตรงนี้ยังไงมันต้องกึกแน่นอนอ่ะใช่ไหม
ใช่ เพราะเวลาที่แต่ละประเทศประกาศเนี่ยนะคะ
เออ
คือเขาประกาศจากประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้ว อันนั้นก็อย่างหนึ่ง แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังเป็นเรื่องของว่าประเทศไหนที่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้แล้ว
อืม
ก็จะมีการกีดกันประเทศนั้นๆไม่ให้เข้าประเทศของตัวเอง
ตอนนี้มันเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบหกประเทศใช่ไหม
เอ่อ ที่บอกว่า
ที่ที่เจอ
ที่เจออย่างน้อย ยี่สิบสาม ประเทศค่ะอาจารย์คะ
เอออย่างน้อยยี่สิบสามประเทศเดี๋ยวมันก็จะมีตัวเลขรายงานเพิ่มขึ้นตามมาเรื่อยๆแหละ
ที่แอฟริกาใต้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการติดโควิดของเขาเนี่ยอาจารย์คะที่พบสายพันธุ์นี้ด้วยเนี่ยนะคะ คือถ้าดูตัวเลขของการติดเชื้อที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นเท่าตัวในวันเดียวนะคะ
เออเออใช่ใช่อันนี้ก็เป็นอีกอันที่น่าสนใจ
ใช่ จาก สี่พันสามร้อย กว่ารายเนี่ยกลับกลายเป็นเพิ่มขึ้นไปเนี่ยประมาณ แปดพันห้าร้อย กว่ารายด้วยกัน
เออเมื่อเมื่อวานรายงานตัวเลขนี่เป็นตัวเลขเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
คืออ่าโอ้โหถ้าอย่างนี้มันก็สะท้อนนะ ว่าการระบาดมันอาจจะรวดเร็วนะ
ค่ะ
ถ้าคุณตัวเลขเพิ่มขึ้นเท่าตัวแต่ไม่รู้มันเป็นสายพันธุ์ใหม่
นั่นสิ
หรือเป็นสายพันธุ์เดิมอะไรแต่ว่าถ้าถ้าอย่างนี้นะน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะ
ก็ที่บอกไปบอกว่าที่ว่าเป็นสายพันธุ์โอไมครอนที่เขาบอกว่าพบใน ห้า จาก เก้า จังหวัดของแอฟริกาใต้ไงคะส่วนที่อเมริกาก็เจอและสำหรับคนที่ติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่นี้เป็นรายแรกของสหรัฐอเมริกาก็เดินทางมาจากแอฟริกาใต้นั่นแหละ
โอเค อ่ะ เดินทางมาจาก แต่ในยุโรปหลายประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ
คราวนี้มันจะมีผล ทำให้ทางยุโรปเขาจะต้องทำอะไรไหม
ค่ะ
อ่าก็ตอนนี้ก็เป็นจังหวะนะ อย่างของเราเนี่ยทัวร์เอาบาวเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะคนที่จะไปเที่ยวยุโรปเนี่ยที่เป็นทัวร์นะที่เป็นคณะท่องเที่ยวบางประเทศที่เขาไม่ได้ปิดกั้นเรื่อง quarantine เนี่ย เข้าใจว่าจะเริ่มออกกันในประมาณกลางเดือนมกรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เกิดความไม่แน่นอนอีกเพราะฉะนั้นเออคือคือไอ้ที่มันไปที่จะไปตกลงกันไปแล้วอ้าวโอนสตุ้งสตางค์ไปแล้วเกิดไปไม่ได้อะไรโอ้โหเป็นเรื่อง
เออ ก็เหมือนบ้านเราที่ยกกาด
ทำธุรกิจมันติดขัดหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะบ้านเราที่ยกกาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่นำร่องที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะคะอย่างในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเองวันนี้ก็มีข่าวลือหนาหูมากเลยค่ะว่าพบผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะที่มาจากต่างชาติและเข้าแซนด์บ็อกซ์เนี่ย
อืม เออ
เขาบอกว่ามีการติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนแต่ท้ายที่สุดยังไม่มีนะคะสำหรับในประเทศไทยแล้วถ้าเกิดว่าดูตัวเลขคือในพื้นที่ภูเก็ตค่ะนักท่องเที่ยวจากแอฟริกาใต้ที่เข้าภูเก็ตเขาบอกว่ามีหนึ่งร้อยสามสิบคนด้วยกันค่ะอาจารย์คะ
โอเค อันนี้เฉพาะภูเก็ตนะ
ใช่ค่ะก็เดินทางออกไปแล้วเนี่ยห้าสิบแปดคน
อืม อืม
ยังเหลืออยู่ในไทยอีกเจ็ดสิบสองคน
อืม
แล้วก็อยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยห้าสิบเจ็ดคนนะคะ ในห้าสิบเจ็ดคนนี้เขาตามตัวได้แล้วสิบเจ็ดคนที่บอกว่าตามตัวเนี่ยที่เขาอยากตามตัวเป็นเพราะว่าต้องเอามาตรวจอาร์ทีพีซีอาร์
ต้องต้องเอามาต้องมาตรวจอ่าใช่ใช่ใช่เอามาแหย่จมูกใหม่
อีกครั้งหนึ่ง ใช่ก็ต้องดูด้วยว่าในจำนวนห้าสิบเจ็ดคนนี้ต้องดูว่าเขากักตัวครบสิบสี่วันแล้วหรือยังเพราะถ้าเกิดว่าครบสิบสี่วันแล้วก็ถือว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัย
แต่ถ้าเกิดว่าเจอตัวแล้วยังไม่ครบสิบสี่วันเราต้องกักตัวให้ครบสิบสี่วันใช่ไหม
ใช่ต้องตรวจด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะก็จะต้องมีมาตรการตรงนี้ออกไปอีกค่ะว่าไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วโอไมครอนมันก็เป็นปัจจัยคุกคามทางด้านเศรษฐกิจมากๆเลยเนี่ยนะคะอาจารย์
อ่า ใช่เพราะ คือ <laughs> เมื่อวานนี้หรือวันก่อนเนี่ยเราก็ดูจากการประเมินของ ฝ่ายวิจัยต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางภาคเอกชนเนี่ยเขาค่อนข้างตื่นตัวมาก
ค่ะ
นะในต่างประเทศก็เหมือนกันนะ สถาบันการเงินก็มีการวิเคราะห์ให้ภาพแบบอย่างดีอย่างเลวอย่างร้ายอย่างรับมือได้อย่างกระจายเยอะอะไรเงี้ย คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ฐานข้อมูลที่จะนำมาประเมินสถานการณ์เพื่อที่จะออกนโยบายและมาตรการผมคิดว่าค่อนข้างเร็วเกินไปที่จะสรุปได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องพยายาม คาดการณ์ เพราะถ้าเกิดรอให้มันเกิดเนี่ยแล้วค่อยมาทำเนี่ยมันอาจจะช้าไป
ค่ะ
ก็ต้องมีการคาดการณ์ก่อนว่ารูปร่างหน้าตาประมาณไหน
อืม
แล้วก็เอาข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นอัปเดตแต่ละวันเนี่ยเพื่อที่จะ วางแผนได้อะไรได้นะ
ค่ะ
อันนี้ผมผมบอกตามตรงนะว่า ผมค่อนข้างเห็นใจ ทาง ทางทีมที่เป็นคนดูแลเรื่องเศรษฐกิจบ้านเรานะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวนายกเองไม่ว่าจะเป็นรองนายกทางด้านเศรษฐกิจ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ไม่ว่าจะเป็น ตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยตรง
คุณอะ แต่จริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยนะอยากฟังข้อมูลจากท่านนี้ที่สุดเลยค่ะคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เนี่ยนะคะคือถ้าเกิดว่าสถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยเจอกับสายพันธุ์ใหม่เงินทองสตุ้งสตังหน้าตักของเราเนี่ยยังพอจะมีรับมือไหมเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะ
เออ
เรื่องของเศรษฐกิจค่ะคือเราประเมินทุกวันเพราะว่าจริงๆอ่ะมีหลากหลายสถาบันที่เขาค่อนข้างประเมินว่ากรณีที่เลวร้ายสุดเป็นยังไงกรณีที่เออมันเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับในประเทศไทยก็มีคำถามเยอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าไอ้โควิดสายพันธุ์ใหม่มาถึงบ้านเราปุ๊บเนี่ยนะคะ หน้าตักของเราเงินเงินทองทองของเรามันจะมีพอรับมือหรือเปล่า
ไม่ก่อนก่อนจะไปตรงนั้นนะเท่าเท่าเท่าที่ฟังจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ ล่าสุดเนี่ย คือก็คงเหมือนคนอื่น สำหรับเรื่องการติดตามข่าวสารเรื่องสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย ต้องรอผลการศึกษาที่ชัดเจน
ค่ะ
ว่าความรุนแรงมันประมาณไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าข้อมูลเบื้องต้นคือกระจายเร็ว แต่ผลกระทบต่อชีวิตของคนในแง่เจ็บป่วยรักษาพยาบาลเนี่ย อันนี้ยังไม่ชัดเจน ฉะนั้นประประเด็นสำคัญอันนี้ท่านก็พูดเหมือนคนอื่นแหละ ก็ในแง่การป้องกันการติดเชื้อไม่ให้มีผลกระทบกับเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้น การดูแลที่เข้มข้นขึ้นอย่างล่าสุดเราก็ยอมนะ ยอมถอย
ค่ะ
ตอนแรกเราทางกระทรวงกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาทางฝ่ายท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็บอกว่าเออน่าจะยกเลิกมาตรการ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็โรงแรมหนึ่งวันสำหรับคนที่เข้ามาจากหกสิบสามประเทศเขตปกครองก็ทำท่าทำทางว่าเราจะเริ่มประมาณ หนึ่งธันวาหรือสิบห้าธันวาอะไรนี้แล้วเนี่ย
ให้ใช้ตรวจ เอ ที เคเอา
เออใช้ตรวจ เอ ที เค อย่างเดียวเพราะตรวจ เอ ที เค เนี่ยตรวจที่สนามบินเหมือนบางที่เนี่ยคุณลงมาปั๊บเนี่ยคุณไม่มีอาการอะไรแล้วก็คุณฉีดอะไรวัคซีนมาครบแล้ว เดินผ่านมาทุกช่องแล้วมาจบสุดท้ายที่ ใช้ตรวจ Rapid Test Antigen ถ้าไม่เป็นปั๊บก็ไปไหนไปได้เลยไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอยู่ในโรงแรมกับตรวจ
ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกประมาณ สี่ห้าพัน สามสี่พัน เนี่ย
มันนาน
ตอนแรกว่าจะทำแบบนี้ แต่พอเกิดข่าวเรื่องโอไมครอนมาปั๊บเนี่ยรัฐบาลก็ถอย
ค่ะ
ตกลงว่าไม่เอาละต้องเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เอ ที เค เลิกไป คราวนี้ คราวนี้หลักคิดเป็นยังไง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังบอกว่าตอนนี้รัฐบาลต้อง สร้างสมดุล ระหว่างการป้องกันการแพร่ระบาด กับมาตรการเศรษฐกิจ เราไม่พูดถึงมาตรการเศรษฐกิจที่มีอยู่แล้วแล้วก็ดำเนินไปนะ
ค่ะ
พูดถึงในอนาคต คราวนี้ถ้าหากว่า ดูตัวเลขปัจจุบันตัวเลขดีขึ้น แต่ถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดมากขึ้นอ่าอันนี้ต้องดูแล้ว
ค่ะ
ว่าจะมีเม็ดเงิน เป็นกระสุนรองลังเหลือไหม คำตอบในขณะนี้ก็คือว่าเม็ดเงินที่ยังไม่ได้ใช้ส่วนจะใช้แบบไหนถ้าเกิดกรณีระบาดจะเป็นเยียวยาจะเป็นประคับประคองจะเป็นการโอนเงินให้อะไรต่ออะไรพวกนี้ ถ้าถามว่ามีเยอะไหม คำตอบก็คือว่าเหลืออยู่แค่ สองแสนห้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
อันนี้คือเงินพิเศษนอกงบประมาณนะ คราวนี้ เนี่ยมันต้องดูว่าของของการระบาดการติดเชื้อเนี่ย มันรุนแรงไหม
ค่ะ
มันกระทบกับเศรษฐกิจชีวิตการทำงานของผู้คนไหม
มันดึงลงไปลึกไหม
เออถ้ามันถ้ามันกระทบแล้วมันต้องมีการปิดงานบางส่วนปิดอะไรบางส่วนเนี่ย ค่อยกลับมาดูว่าจะใช้เงินที่มี สองแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยทำยังไงอันนี้
อันนี้มันคือเงินกู้เพิ่มเติมก้อนนี้ถูกไหมคะ
อ่าอ่าคือเรากู้ทั้งหมดเนี่ยแสนห้า
ค่ะ
นะไม่เกี่ยวกับแบงก์ชาตินะไม่เกี่ยวกับที่แบงก์ชาติเขาใช้เงินแบงก์ชาติปรับสภาพคล่องทำของเขาเอาเฉพาะเงินกู้เน็ตๆเนี่ยแสนห้าเราใช้ไปแล้วหนึ่งแสน
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งล้านห้าแสนล้านเนี่ยเราใช้ไปแล้วหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นล้าน
ค่ะ
ตอนนี้เราเหลือก้อนนี้สองแสนห้าหมื่นล้าน อันนี้ ต้องดูว่าเออมันกระทบกลุ่มไหน ท่านพูดนะบอกโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงภายใต้ความเสี่ยงต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่อันนี้ต้องขอดูก่อน
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดพูดถึงเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันเอาเงินที่มีอยู่ปัจจุบัน โดยไม่เกี่ยวกับพรก หลักๆรัฐบาลเนี่ย จะมีเงินหลักๆที่ใช้จ่ายเป็นปกติ ก็คืองบประมาณประจำปี
ค่ะ
งบประมาณประจำปีซึ่งเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงสามสิบกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท แต่แน่นอนนะ มันไม่ใช่เงินกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดหรอกมันก็เป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเออซื้อ
ค่ะ ลงทุน
iPhone บ้างอะไรบ้างนะรู้
<laughs> ถือว่าไม่ได้ยิน เออ
เออไปซื้อ iPhone ร้อยกว่าเครื่องบ้างอะไรบ้างไหม
เนี่ยคุณผู้ชมรีบส่งคำถามเข้ามาในรายการใหญ่เลยค่ะ ไลน์ ไอ ดี at two ears นะคะ
เอออันเนี้ย
ค่ะ
เป็นเรื่องเงินเดือนข้าราชการเป็นเรื่องค่าจ้างเป็นเรื่องค่ารุพันธ์เรื่องอะไรต่ออะไร นะมันอาจจะมีบางส่วนที่เป็นเงินลงทุนประมาณร้อยละยี่สิบ
ค่ะ
ในในในงบประมาณรายจ่าย
นี่เขาบอกว่าเป็นลงทุนของหน่วยงานรัฐเนี่ยหกแสนล้านบาท แล้วก็งบลงทุนของรัฐวิสาหกิจสามแสนล้าน
เออ อาคราวนี้ถัดจากนั้นก็เป็นเรื่องของการลงทุนของรัฐวิสาหกิจซึ่งอยู่นอกงบประมาณ
ค่ะ
แต่จะกู้เงินรัฐบาลอะไรรัฐบาลกู้เงินให้อะไรอันนั้นอีกประมาณสามแสนล้าน นะซึ่งอันเนี้ยเป็นเนื้อหนังมังสาเท่าที่มี เท่าที่มี
ค่ะ
สามจุดหนึ่ง ล้านล้านในนั้นตัดทอดตัดทอนออกมาหกแสนล้านเป็นงบลงทุนกับรัฐวิสาหกิจลงทุนอีกประมาณสามแสนล้าน ไอ้หกแสนล้านน่ะมันเป็นลงทุนของหน่วยงานรัฐก็ส่วนหนึ่ง แล้วยังมีส่วนที่เป็น พี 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 รัฐรัฐร่วมกับเอกชน อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้ถ้าดูจากอย่างนี้แล้วเนี่ยถามผมเนี่ย ว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านที่มีอยู่ในมือพร้อมใช้ได้เนี่ยตามกฎหมายให้อำนาจไว้แล้วเนี่ย พอไหม ถ้าระบาดอะผมคิดว่าไม่พอหรอก
ก็ต้องกู้เพิ่มอีกอะสิคะ
อ่าอันนี้ก็จะมีพระราชบัญญัติกู้ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เพิ่มเติมเพื่อเยียวยาเศรษฐกิจมากันอีกไม่ต้องห่วงอะ
อย่างนี้ถ้ากู้
เพราะว่ารัฐบาลไม่มีเงินอะไรมากไปกว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงรายได้ที่จัดเก็บก็เพียงพอสำหรับ เพียงพอสำหรับการผลักดันงบประมาณแบบขาดดุล
ค่ะ อืม
แต่มันไม่พอสำหรับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ไม่พอที่แบบที่จะไปเยียวยาประคับประคอง ต้อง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 กู้เพิ่ม
แค่นี้เราก็เข็นเศรษฐกิจเนี่ยให้ขยายตัวเนี่ยก็จะเป็นไปตามเป้านี่ก็ยากแล้วนะคะ
อ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ก็ยากแล้วแล้วมันยังมีเรื่องอื่นนะต้องยอมรับว่าอ่ะ จะจะโควิดไม่โควิดอะไรไม่รู้อะ
ขึ้นแน่นอน
ภาระผูกพันบางอย่างอะคุณ
ค่ะ ค่าทางด่วนเราเคยคุยกันไปแล้ว
เออ
อ่า สายที่เป็นทางด่วนศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครค่ะ
อันนี้คือมาจากทางตลิ่งชันอะเอาง่ายๆมาจากทางตลิ่งชันมาบรรจบกับทางหลวงเออไอไอทางด่วนที่มาจากแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ถ้าไปจากกรุงเทพเอ่อเลยกระทรวงการคลังเลยทางแยกลงกำแพงเพชรแล้วมันมีทางเลี้ยวซ้ายไปไอ้ท่อนนั้นน่ะ
ค่ะ
ซึ่งคนใช้ไม่ค่อยเท่าไหร่คนยังใช้น้อยเนี่ย เอออันนี้ผมว่าการทางพิเศษกระทรวงคมนาคมเนี่ยเขากลัวว่าถ้าเกิดเราไปไม่ให้เขาขึ้นค่าทางด่วนตามสัญญาคือทุกห้าปีต้องมีการปรับ
ค่ะ
ถ้าไม่ให้เขาขึ้นเดี๋ยวก็จะมีกรณีพิพาทฟ้องร้องกันอีกแล้วก็จะเป็นเงินแบบว่าเอามาคาไว้ว่าเนี่ยเป็นภาระผูกพันเดี๋ยวไปอนุญาโตตุลาการเขาชี้ว่าไม่ทำตามสัญญาต้องชดใช้เงินให้เดี๋ยวก็จะมีคนมาบอกเรื่อง
ค่ะ
ค่าโง่ทางด่วนทางแดนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะ
สุดท้ายราคาเนี่ยออกมาเป็นเท่าไหร่ยังไงคะอาจารย์คะ
อืมเพิ่มสิบห้าบาทจากห้าสิบเป็นหกสิบห้าแล้ว
ค่ะ
อันนี้แพงกว่า แพงกว่าแจ้งวัฒนะเข้ามาในเมืองนะแจ้งวัฒนะเข้ามาในเมืองนี่สตาร์ทที่ห้าสิบห้า
อืม ค่ะ
ไอ้นี่สตาร์ทที่หกสิบห้า แพงนะ
ค่ะ
พูดถึงพูดถึงระยะทางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันไกลมากน้อยแค่ไหนนะแต่มันเป็นทางเลือกอ่ะผมยอมรับว่าการขึ้นทางด่วนเนี่ยมันเป็นทางเลือกถ้าท่านไม่ขึ้นไม่ต้องเสีย
ค่ะ
เอ่อเอ่อคนจะขึ้นน้อยขึ้นมากอะไรไม่รู้ล่ะแต่ว่าเขาเขา เขาเริ่มที่ห้าสิบบาท แล้วเขามีสัญญาว่าห้าปีต้องปรับให้เขา
ค่ะ
มันก็เป็นหกสิบห้า
อันนี้ก็เป็นไปตามสัญญา
หกสิบห้าสำหรับรถสี่ล้อรถเก๋ง
ค่ะ
ถ้าเป็นรถสี่ล้อขึ้นไปไม่เกินสิบล้อก็ร้อยห้า
โอ้
ถ้าเป็นรถสิบล้อเกินเกินสิบล้อขึ้นไปก็ร้อยห้าสิบโห
อืม แต่ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ขึ้นทางด่วนน้อยนะ ต้องมาลุ้นกันค่ะ ว่า <laughs> ในอนาคตเนี่ยหวังว่ามันจะไม่มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ